มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระราชวัชรรังษีเจ้าตำรับหนังสือมนต์พิธี มรณภาพอย่างสงบ วันที่ 9 มิถุนายน 2566 ในเพจ Facebook ข่าวสารงานพระพุทธศาสนา โพสต์ข้อความระบุว่า น้อมถวายความอาลัยพระเดชพระคุณพระราชวัชรรังษี เอี่ยม สิริวณฺโณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เจ้าตำรับผู้เรียบเรียงหนังสือมนต์พิธี เมื่อเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 8 มิถุนายน คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลกรุงเทพแจ้งว่าหลวงปู่พระราชวัชรรังษี เอี่ยม สิริวณฺโณ ได้หยุดหายใจ และอาการทรุดลงตามลำดับ กระทั่งเวลา 22:15 น.ไม่ตอบสนองอาการ และมรณภาพด้วยอาการสงบ สิริอายุ 89 ปี พรรษา 69 โดยมีศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนเข้ามาแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก พระราชวัชรรังษีมีนามเดิมว่าเอี่ยมสุภราช เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2476 เกิดที่บ้านพังตรุ หมู่ที่ 1 ตำบลพังตุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี บิดาชื่อว่านายกลุยสุภราช มารดาชื่อว่านางแคล้วสุภราช นามสกุลเดิมศรีสุข อาชีพทำนาข้าว บรรพชาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2493 ยายได้พาไปบวชแก้บนที่วัดสาวนาราม ดอนตาเพชร อำเภอพนมทวน และยายได้ฝากไว้กับหลวงพ่อทรง พระอุปัชฌาย์เจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบลพนมทวน ในความอุปถัมภ์ของครอบครัวนายเปลี่ยน นางละเอียดสืบนาค บ้านใกล้วัด ครบ 14 วันแล้วไม่สึกขออยู่ต่อ อุปสมบทเมื่อวันศุกร์ที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2496 ที่วัดเบญจพาสใกล้กับญาติพังตุ ที่อำเภอพนมทวน โดยมีพระประหลัดทรง วัดสารวนาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการเพิ่ม วัดดอนงิ้ว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เหลือ วัดสาวนาราม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ตำแหน่งฝ่ายปกครอง พ.ศ. 2511 เป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี พ.ศ. 2520 เป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี พ.ศ. 2528 เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร พ.ศ. 2529 เป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดประดู่ในทรงธรรมสมณศักดิ์ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2534 เป็นพระครูสัญญาบัตร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นโท ที่พระครูอรุณธรรมรังสี 5 ธันวาคม พ.ศ. 2549 เป็นพระครูสัญญาบัตร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระอารามหลวงชั้นเอกในราชทินานามเดิม 20 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวัชรรังษี พุทธมนต์พิธีธุราธร มหาคณิสรบวรสังฆาราม คามวาสี สิ้นพระราชวัชรรังษี เจ้าตำรับหนังสือมนต์พิธี มรณภาพอย่างสงบ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ